ตกเป็นเรื่องราวที่มีการพูดถึงกันอยู่ครับอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับการเลือกนายกอบจจังหวัดปทุมธานี ที่สำคัญเนี่ยก็คือการออกโรงมาพูดถึงเบื้องหลังชัยชนะของคุณชาญ พวงเพ็ชร์ครับนี่เป็นอดีตนายกอบจหลายสมัยทวงเก้าอี้นายก กลับคืนมาจากพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างได้สำเร็จครับ คำแจกแจงที่น่าสนใจของสุภชัยนบขำครับคนนี้เป็นอดีตสส ของจังหวัดปทุมธานีและก็ณปัจจุบันเป็นผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยครับคุณเกลี่ยงกันตินันจากพรรคเพื่อไทยนะครับ โดยมีการแจกแจงนะครับบอกว่ามาจากแปดบ้านใหญ่ครับของจังหวัดปทุมธานีมีการผนึกกำลังกันนะครับ เป็น backup ที่เข้มแข็งนะครับ ให้กับ คุณชาญนะครับ สิ่งที่มันเป็นนัยยะเป็นประเด็นสำคัญครับไม่ไม่ใช่เพียงแค่สะท้อนให้เห็นว่าการแพ็กทีมของแปดบ้านใหญ่มันเป็นพลังที่เข้มแข็งซึ่งสามารถที่จะเป็นโมเดลให้กับ จังหวัดอื่นๆครับบ้านใหญ่จังหวัดอื่นๆสามารถนำไปใช้เพื่อสู้ศึกเลือกตั้งได้สำเร็จครับ แต่มันยังมีนัยยะอีกด้านหนึ่งก็คือเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าแปดบ้านใหญ่เนี่ยเป็นกำลังอันเข้มแข็งที่พร้อมที่จะสนับสนุนพรรคเพื่อไทยและนายใหญ่ครับคุณทักษิณชินวัตร ซึ่งครั้งนี้ต้องยอมรับว่าลงทุนลงแรงอย่างหนักเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางลงไปในพื้นที่ไปเป็นประธานงานเลี้ยงงานอุปสมบทครับของทายาท หนึ่งในแปดบ้านใหญ่ครับตระกูลหลีนวรัตน์ครับแห่งตำบลประชาธิปัตย์คงจะทราบกันครับไปกับคุณอุ้งอิงแพทองธารชินวัตรนะครับและก็มีคนจากพรรคเพื่อไทยไปด้วย นอกจากนี้ยังส่งทั้งลูกสาวครับคุณแพทองธารรวมไปจนกระทั่งถึงคุณโอ๊คพานทองแท้ครับลงไปช่วยคุณชาญหาเสียงในช่วงทางตรงสุดท้ายครับ นะฮะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยที่บอกว่าลงทุนลงแรงหนักเพราะว่ามันเป็นศึกใหญ่ เป็นศึกที่จะมีผลต่อเรื่อง สะท้อนการมีบารมีหรือแม้แต่เส้นทางที่จะเดินหน้าต่อไปบนเส้นทางทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยและนายใหญ่ด้วยนะครับ ที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือมันไปเพิ่มความใจชื้นครับ ความใจชื้นให้กับบรรดาบ้านใหญ่ทั้งหลายครับ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าในช่วงหลังๆมานะครับก็เรียกได้ว่าพบกับความยากลำบากครับในการเดินหน้าต่อบนเส้นทางทางการเมือง เพราะว่าในการเลือกตั้งสสครั้งที่ผ่านมานะครับบ้านใหญ่หลายต่อหลายหลังครับกระเด็นกระดอนไม่เป็นท่าเลยครับเพราะเจอแรงท้าจากคนบ้านใหม่รวมไปจนกระทั่งถึงคนรุ่นใหม่ครับที่กล้าหาญชาญใจมาท้าลูบคมครับจนกระเด็นกระดอนเนี่ยไปจากสารบบเนี่ยหลายบ้านทีเดียวนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับเบื้องหลังชัยชนะของนายชาญสำหรับการเลือกนายกอบจที่จังหวัดปทุมธานีนั้นไม่ใช่ง่ายครับ มันต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยยากลำบากครับสาหัสสากรรจ์กันพอสมควรครับ เพราะอะไรเพราะว่าตัวของบิ๊กแจ๊สพลตำรวจโทคำรณฤทธิ์เองเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับ ตัวของท่านนี่ก็ไม่ธรรมดาครับ แม้ว่าในการเลือกครั้งนี้เนี่ยเจ้าตัวจะไม่เคยบ่นหรือไม่เคยตอบโต้ครับ พี่ที่เคยให้น้องให้ตำแหน่งกับน้องในตำแหน่งสำคัญสำคัญในช่วงปลายการรับราชการนะครับก็คือเป็นผู้บัญชาการนะครับตำรวจนครบาลนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ คะแนนที่ พลตำรวจโทคำรณวิทย์เนี่ยแพ้ให้กับนายชาญนั้นเพียงแค่หลักพันครับอย่างที่เมื่อสักครู่นี้คุณอนุชาบอกว่าประมาณสัก หนึ่งพันแปดร้อย คะแนนเท่านั้นเองขณะที่ทั้งคู่เนี่ยได้คะแนนเนี่ยทะลุหลัก สองแสน นะครับนะฮะซึ่งด้านหนึ่งสะท้อนได้ว่าฐานเสียงของบิ๊กแจ๊สนั้นก็มีอยู่ครับ และน่าจะได้เสียงสนับสนุนจากค่ายใหญ่ค่ายสีน้ำเงินนะครับเข้ามาหนุนช่วยด้วย และก็คงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับคงจะได้คะแนนสนับสนุนอีกส่วนหนึ่งจากค่ายสีส้มด้วยนะครับเพราะค่ายสีส้มเนี่ยปักหลักสสในจังหวัดปทุมธานีไว้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยนะครับ เพียงแต่ว่าให้เหตุผลไม่สามารถจะส่งคนลงสมัครแข่งขันด้วยโดยบอกว่า เวลาเตรียมตัวไม่พอนะครับ นะอันนี้ก็คือ เรื่องที่จังหวัดปทุมธานีครับ แต่อย่างไรก็ตามครับปทุมธานีโมเดลเนี่ยแน่นอนที่สุดครับ มันจะถูกใช้เป็นแบบอย่าง แล้วก็จะใช้เป็นการถอดรหัสบทเรียนสำคัญนะครับนะฮะให้กับค่ายการเมืองต่างๆครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ายที่ยังอิงอยู่กับบ้านใหญ่ครับ หนีไม่พ้นค่ายของภูมิใจไทยค่ายของพรรคเพื่อไทยครับ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาล้วนแล้วแต่ใช้ยุทธศาสตร์บ้านใหญ่ครับเป็นตัวเลือกสำคัญในการสู้ศึกเลือกตั้งนะครับ นะฮะคราวนี้ต้องไม่ลืมนะครับว่าการเลือกนายกอบจที่จังหวัดปทุมธานีที่บอกว่าจะเป็นโมเดล สำหรับการเลือกนายกอบจจังหวัดอื่นด้วยนั้นคงจะจำกันได้ครับก่อนหน้านี้มีการเลือกนายกอบจไปแล้วสองจังหวัดก็คือที่จังหวัดอ่างทองกับจังหวัดนครสวรรค์นะครับ แล้วก็ผู้ชนะทั้งสองจังหวัดเนี่ย ก็ถูกมองว่ามีความเชื่อมโยงก็คือมี connection นะครับที่ใกล้ชิดกับค่ายสีน้ำเงินก็คือพรรคภูมิใจไทย และถ้าย้อนกลับไปครับก่อนหน้าที่นายกอบจสามจังหวัดนี้จะลาออกครับ เราก็เห็นภาพภาพหนึ่งครับภาพที่ทั้งสามคนนั่งอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็มีการส่งสัญญาณนะครับนะฮะนี่ฮะมีการส่งสัญญาณบอกว่าไปไหนไปด้วยกันครับลาออกลาออกพร้อมกันครับสามคนนะฮะ นะฮะ ที่สำคัญที่สุดพอลาออกเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ยเหตุผลสำคัญของการลาออกเป็นเรื่องของยุทธศาสตร์การเลือกตั้งล้วนๆเลยนะครับ เพราะอะไรเพราะถ้าเกิดว่าปล่อยให้มีการเลือกนายกกับเลือกสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรือว่าสอบจครับ มันจะทำให้การรณรงค์การหาเสียงมันจะยากลำบากมากขึ้นเพราะไม่ใช่เฉพาะนายกที่จะแข่งกันครับแต่ว่ามันจะมีผู้สมัครสจที่ต่างก็จะทำหน้าที่ในการลงพื้นที่ไปช่วยกันหาเสียงครับมันก็จะเจอศึกหลายด้านต้องตามแก้กันอุตลุดทีเดียวนะครับนะฮะ ยุทธศาสตร์นี้ครับลาออกเพื่อที่จะให้การเลือกนายกอบจกับสอบจเนี่ยมันเป็นคนละวันกัน สามารถใช้ได้ผลครับที่จังหวัดอ่างทองและที่จังหวัดนครสวรรค์อย่างที่ทราบกันแต่ที่จังหวัดปทุมธานีมันใช้ไม่ได้ครับ มันใช้ไม่ได้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามมันก็ยังมีอีกสองสนามใหญ่ครับที่ต้องให้ไปแก้ตัวไปลุ้นกันอีกรอบหนึ่งครับ สนามแรกก็คือที่อบจจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ นี่ฮะต้นเดือนสิงหาคม นี่บ้านใหญ่ครับเจ๊สมทรงพันธ์เจริญวรกุลครับที่ณปัจจุบันก็มีทั้งลูกทั้งหลานเนี่ยเป็นสสของพรรคภูมิใจไทย ก็จะลงรักษาเก้าอี้นายกเป็นสมัยที่สี่นะครับ นะฮะคู่แข่งเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับคู่แข่งในพื้นที่นะฮะเดี๋ยวไปว่ากันนะครับ ส่วนอีกสนามหนึ่งสนามอบจหนึ่งก็คืออบจจังหวัดชัยภูมิครับ คราวนี้ไปเจอบ้านใหญ่รุ่นเก่ารุ่นอาวุโสเลยนะครับคุณอารามอาชวัฒน์โลวิระ นี่เป็นนายกเก่านะครับเอ่ยชื่อชื่อนี้หลายคนอาจจะไม่คุ้นครับแต่ถ้าบอกว่าเขาคือนายอารามโลวิระอดีตรัฐมนตรีช่วยคมนาคมสมัยรัฐบาลพ่อใหญ่จิ๋วพลเอกชวลิตยงใจยุทธทุกคนร้องอ๋อเลยครับ นี่เป็นนักการเมืองรุ่นเก่ารุ่นอาวุโสเลยนะครับ ในการเลือกครั้งที่ผ่านมาชนะคู่แข่งเนี่ยเท่าตัวเลยนะครับนะฮะและก็เคยสร้างความฮือฮาจะตั้งพรรครองรับนายกอบจนะครับสู้ศึกเลือกตั้งสสปลายในช่วงปีหกหกที่ผ่านมาคงจะจำก็ได้ครับ ช่วงที่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยก็เรียกได้ว่า เตรียมการนะครับในการที่จะสิ้นสุดแล้วก็นำไปสู่การเลือกตั้งใหม่ตอนนั้นฮือฮามากครับจะตั้งพรรคการเมืองขึ้นมารองรับนายกอบจหลายจังหวัดเลยนะครับ ปัจจุบันคุณอารามเนี่ยก็มีลูกชายเป็นสสพรรคพลังประชารัฐครับ นะแน่นอนที่สุดคู่แข่งสำคัญที่จะเป็นคู่แย่งชิงเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นหลังบ้านนะครับของบ้านใหญ่ซึ่งเป็นสสของพรรคภูมิใจไทยเช่นเดียวกันนะครับ นั่นสะท้อนให้เห็นอะไรสะท้อนเห็นว่าการเลือกผู้บริหารท้องถิ่นก็ดีโดยเฉพาะยิ่งนายกอบจครับมันยังคงเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องกับคนบ้านใหญ่เป็นสำคัญนะครับ นะความจริงเนี่ยการเลือก ระดับท้องถิ่นกับการเลือกระดับชาติอย่างสสเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันนะครับมันจะไม่มีอะไรที่มันเหมือนกันทั้งหมดครับ อย่างเช่นที่รองศาสตราจารย์อดิศรนวนนท์นะครับแห่งมหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยท่านบอกนะครับ บอกว่าการเลือกสสกับการเลือกนายกอบจเนี่ยมันไม่ค่อยจะไปด้วยกันสักเท่าไหร่นะครับ คือในระดับท้องถิ่นในระดับนายกอบจเนี่ยนะครับ หลักๆเนี่ยเขาจะไม่เน้นเรื่องนโยบายครับ นะฮะแต่จะเน้นเรื่องอะไรจะเน้นเรื่องของการทุ่มเทแล้วก็ทุ่มทุนครับไปกับหัวคะแนนนะครับให้กระจายในพื้นที่ไม่ไม่มากที่สุดครับ นะฮะนี่คือสิ่งที่มันแตกต่างกันสรุปง่ายๆก็คือว่าการเลือกท้องถิ่นนั้นจะต้องกระเป๋าหนักครับ นะฮะต้องกระเป๋าหนักไปกับเรื่องของการรักษาและการขยายฐานเสียงในพื้นที่ครับ นะฮะเพราะฉะนั้นการเลือกนายกอบจปทุมธานีก็ดีหรือแม้แต่การเลือกสวในช่วงที่ผ่านมาในมุมของการของอาจารย์อดิศรบอกว่ามันยังไม่สามารถที่จะสรุปหรือสะท้อนได้นะครับว่าคุณทักษิณเนี่ยนะฮะยังมีมนต์ขลังอยู่หรือว่ามนต์ขลังมันเสื่อมลงนะครับ แต่อาจารย์บอกว่าหากไปดูโพลจาก สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้านะครับ ที่คะแนนทั้งคุณเศรษฐาก็ดีทั้งคุณอุ๊งอิ๊งก็ดีพรรคเพื่อไทยก็ดีลดลงครับ ขณะที่พรรคก้าวไกลและคุณพิธานั้นมันขยับสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ อาจารย์บอกว่านี่มันเป็นการส่งสัญญาณนะครับว่าคะแนนนิยมหรือว่ามนต์ขลังนั้นมันเริ่มที่จะเสื่อมถอยลงส่วนหนึ่ง แต่อย่างแล้วก็ตามครับในข้อดีข้อเด่นของคุณทักษิณก็คือยังมีประชาชนนะครับในหลายพื้นที่ในอีสานในเหนือเนี่ยก็ยังยึดมั่นยึดติดอยู่กับผลงานของพรรค ผลงานของคุณทักษิณที่สร้างเอาไว้ครับไม่ว่าจะเป็นสามสิบบาทรักษาทุกโรคหรือว่ากองทุนหมู่บ้านครับ ทั้งหมดเนี่ยมันคือต้นทุนที่ยังมีอยู่ครับของคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยนะครับ ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่แกนนำของพรรคเพื่อไทยนะครับยังคงเรียงหน้ากันออกมายืนยันว่าทางรัฐบาลกำลังเร่งผลักดันโครงการต่างๆครับไม่ใช่เพียงแค่โครงการดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งถือว่าเป็นโครงการเรือธงครับที่ประกาศกันล่าสุดบอกว่ายังไงเสียปลายปีนี้ถึงมือผู้ใช้แน่นอนครับนะ ประกอบกับเวลาลงพื้นที่ของคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีครับลงไปที่ไหนก็มักจะมีป้ายเสียงเชียร์นะครับให้กำลังใจแล้วก็ทวงถามเงินดิจิทัลวอลเล็ตครับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะ นั่นเท่ากับว่านี่คือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยนั้นแสดงออกชัดเจนครับว่าเรือธงนโยบายหลักก็คือดิจิทัลวอลเล็ตนั้นต้องเดินหน้าผลักดันออกมาให้เป็นจริงให้ได้ที่สำคัญครับจะต้องผลักดันออกมาให้เป็นจริงก่อนที่จะถึงวันเลือกนายกอบจและสอบจครับครั้งใหญ่ที่จะมีขึ้นในไตรมาสที่หนึ่งของปีหน้าครับ เพราะอะไรเพราะว่าแนวทางนี้ครับจะถูกนำมาใช้ประกอบนะครับเป็นส่วนหนึ่งสำหรับการขับเคลื่อนแนวนโยบายที่กำลังจะนำมาใช้อยู่นะครับก็คือการรื้อฟื้นระบบบ้านใหญ่แล้วก็มัดรวมบ้านใหญ่เข้าด้วยกันครับเพื่อให้มีพลังทางการเมืองที่เข้มแข็งมากขึ้นนะครับ ซึ่งก็จะนำไปสู่การเรียกคะแนนนิยมครับ ของคนในแต่ละจังหวัดนั้นให้กลับคืนมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะในอีกด้านหนึ่งนั้นมันก็ปฏิเสธไม่ได้ด้วยกันนะครับว่า บ้านใหญ่แต่ละหลังในต่างจังหวัดที่ยังมีอยู่ครับณปัจจุบันเนี่ยก็แน่นอนที่สุดก็จะทนอยู่ในสภาพแบบเดิมๆไม่ได้ครับ จะทนอยู่ในสภาพที่เดินหน้าต่อได้ยากลำบากเพราะถูกด้อยค่าก็ดีครับหรือถูกมองข้ามไปก็ดีถูกคนรุ่นใหม่เดินข้ามไปก็ดีครับ นี่จึงเป็นทางออกที่หลายฝ่ายเนี่ยมีความเห็นสอดคล้องกันนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับยุทธศาสตร์นี้ครับก็คือเอาทุกฝ่ายที่ได้ผลกระทบจากการเลือกตั้งในช่วงที่ผ่านมา แล้วก็เจอกับ สิ่งที่เป็นประเด็นร้อนกระแสร้อนของพรรคก้าวไกลแล้วก็คุณพิธาเนี่ยเอาสิ่งเหล่านี้มามัดรวมกันเอาไว้ครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ทุกฝ่ายได้รับผลกระทบร่วมกันนะครับเอามาเป็นข้อดีทุกฝ่ายต้องร่วมแรงร่วมใจแล้วก็ช่วยกันทำอย่างเต็มที่ครับเพราะถ้าไม่ใช้วิธีการนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านใหญ่ก็ดีครับไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยก็ดีครับหรือแม้แต่นายใหญ่เนี่ยในการเลือกตั้งครั้งหน้าบางทีมันอาจจะพังมันอาจจะเลื่อนหายไปจากสารระบบก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญก็คือโมเดลนี้จะเป็นโมเดลที่ทางพรรคเพื่อไทยภายใต้คำแนะนำหรือขับเคลื่อนของคุณทักษิณหยิบยกมาใช้แน่ๆครับและก็จะเร่งตั้งแต่การเลือกนายกอบจและสอบจก่อนที่ไปถึงธงสุดท้ายก็คือการเลือกสสในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ
ครับแต่ก็น่าสนใจเหมือนกันว่าโมเดลนี้จะใช้ได้จริงหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเราไปดูจากคะแนนเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย คะแนนหลายๆ คนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมันเป็นผลมาจากคุณทักษิณจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าจริง ๆ แล้วคุณทักษิณเนี่ยเสื่อมมนต์ขลังอย่างที่เจ้าตัวบอกไปแล้วนะ
ครับคือถ้าไม่ใช้วิธีการนี้
อ่า
ไม่รู้จะใช้วิธีการไหนเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าถ้าไปเลือกใช้วิธีการอื่นเนี่ยมันก็มีอะไรการันตีครับคือตอนนี้ทางไหนที่มีโอกาสทางไหนที่คิดว่าสามารถที่นำไปสู่การปักธงที่เส้นชัยได้มันก็ต้องเลือกใช้ทั้งหมดนะครับ
อ่า ครับอ่ะเอาล่ะครับขอบคุณพี่ประจักษ์นะครับ
ขอบคุณค่ะ